สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปกิจกรรมยามว่างในแต่ละวันค่ะ มาดูกันนะคะว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้างค่ะ
เจ็ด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 เต้นก่อนจริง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 เต้นกันแล้วตึงจริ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 งเชอรินขอบคุณค่ะอ้าวเชอเชอปันขอบคุณมามีนะเอาไป
Been around,
เลยหนึ่งชิ้น
but I can't get you out of my head.
โอเค เชอปันล่ะคะเอ๊ะเชอรินล่ะคะขอบคุณยังคะ
Forget, but the thoughts they seem to drown me instead.
อร่อยไหมคะ
I've always wondered what it takes to
โอเค อันไหนกบลูกกบอยู่ไหนเชลินกบอยู่ไหน กบอยู่ไหนคะ ใช่ แล้วของเชปันเป็นอะไรลูก ช้าง อันไหน ใช่ เก่งมาก อ่ะเชลินหมาอยู่ไหนลูก ใช่ เก่งมาก อ่ะเชปัน เสือ ใช่ เก่งมาก อ่ะ อันนี้กระต่ายอันไหน เก่งมาก อ่ะ สิงโต เก่งมาก อ่ะ ปลาโลมาไหน เก่งมากเลยเชปัน โอเค อีกอันนึงผึ้งคะ เหมือนอันนี้ โอเค แปะเลย แล้วลิงอะลูก ลิง ลิงเหมือนอันไหน ไหนเหมือนลิง ใช่ ลิง เก่งมากเลยเชปัน อ่ะเชลิน อีกอันนึงกระต่ายอยู่ไหน ไหนเหมือนกระต่าย อันไหนเหมือนกระต่ายลูก เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปัน ตัวนี้เสือค่ะ เสือ เสือ เก่งมากเอามามีช่วยเลี้ยงให้นะ โอเค ต่อไปเป็นสุนัขค่ะ หมาสุนัข เก่งมาก ต่อไปเป็นกบมามีหยิบให้มามีหยิบ ต่อไปเป็นกบค่ะ กบ อ่ะ กบอยู่ไหนลูก เก่งมาก เก่ง โอเค ต่อไปเป็นผึ้งค่ะ ผึ้งอยู่ไหนลูก ผึ้ง เก่งมาก เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นช้าง
เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นลิง ลิงอยู่ไหนคะ เก่งมาก แล้วกระต่าย กระต่าย กระต่ายอยู่ไหนคะ กระต่าย เก่งมาก สิงโต เก่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ปลาโลมา ปลาโลมาอยู่ไหนลูก ปลาโลมาอยู่ไหน เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเชปัน
อากงเป็นพ่อของพ่อ อาม่านั้นหนอก็คือคุณย่า ทั้งสองมีเชื้อสายจีน บ้านอยู่ที่มีนบุรีโออา
อ่า
ทุกวันตรุษจีนปีใหม่ พ่อแม่พาไป สวัสดีปู่ย่า
สวัสดีทำไงคะ
สวัสดี เดี๋ยวปันสวัสดีปู่ย่า
สวัสดี ดี
แล้วเชิดหน้าใส่คุณพ่อ อากงหัวร่อลูบหัวไปมา ลูบหัวลูบหัว ป้าป๊าช่วยไงปิงปิง งอนพ่อรีบวิ่งไปซบตักย่า ใช่ เออป้าป๊านี่อาม่า อาม่า ป้าป๊า ใช่ อาม่า อาม่า อาม่าชวนมาไหว้เจ้า เริ่มแต่รุ่งเช้าของไหว้หลากตา มีหมู มีไก่ส้มกล้วย ถ้วยฟูสีสวย องุ่นเป็ดปลา ปลา ปลา
I've been around, but I can't
ใช่หรอ
เชปันมาเร็วลูกไถมา
ไถเอาเอาขาไถเอาขาไถเอาขาใช่ใช่
try to stay, try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to feel this empty void inside.
เก่งมาก
But now I've realized you are what I needed this whole time.
อ๋อ ชาชิมิค่ะ นี่ของทอดของกินเล่น เทปปันยากิ เทปปันยากิค่ะ กิ ชาบูชาบู ชาบูชาบูก็มี
นี่แบบนี้มีสลัดใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาแซลมอนอีกไหม
แล้วแต่ป๊าป๊า
ปลาแซลมอนซาซิมิ จอนแล้วเอาตั้งงอนแล้ว
<laughs> ไม่สนใจแล้ว
อะไรอย่างนี้เราเดินไปตรงโนโวเทลได้ไหม
No one else has got me feeling this
ใช่แบบ นี้
น่าจะได้นะคะ
Every minute, every hour I spend is on you every single day.
ป๊าป๊าใจตังค์กัน ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะโอ้ยใหญ่มาก น่ากลัวมาก Oh my god โอเค หันไปทางป๊าป๊า
น่าจะกินไหมน่าจะกิน
อ่า
โอ้
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ
สลัดปลาแซลมอนอะโวคาโดค่ะ
กินอะโวคาโด ตรงนี้กินได้ไหมเนี่ยสาหร่าย
กินได้
จะเป็น
Do ba do be do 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 da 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 da. I've
ทางเดินตรงนู้นก็น่ากลัว
been around,
หอยไม่ได้
but I can't get you out of my head. Try to sleep, try to
อย่ามีอุ้มมีอุ้ม
Let me pick you up.
forget, but the thoughts, they seem to drown me instead.
Up building
I've always wondered what it takes to fill this empty void
ตอนนั้นเขาท้องเขาก็เลยไม่ได้ลงมา
อ๋อ
รออยู่ข้างบนนู้น
inside. But now I've realized you are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about ya makes me wanna be with you for a long time.
ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
Do be do
โอ้น่ากลัว
do be do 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 day.
ตัวอะไรมันไม่ไม่มีตัว
อ๋อไม่มีตัว
I do be do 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 day. Do ba do be do do ba do be do
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
do day.
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
Do be do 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 da
โอ้
da da da. I've been around,
ไม่มีตัวด้วย
อืม
but I can't get you out of my head.
อันนี้แกรนด์ซีไซด์ใช่ไหม
Try to stray,
นะตรงกลางน้ำนั่น
try to forget, but the thoughts they seem to drown me instead.
อ๋อน่าจะใช่
I've always wondered what it takes
เดินยังไงคะ
to fill
ค่ะ
this empty
เมื่อกี้เชอรินทำคอลลินเดินยังไงคะ อ๋อ เดินอย่างนี้เหรอ เดินแบบนี้เหรอ
What I
อืม
time. I've been around, no one else has got me feeling this way.
โอ้ย
Minute, every
ถือไม่ไหวแล้วลูก
spend is on you. Every
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ